มา Stand up the Vanguard
After Vanguard เอาเลย
ใครเริ่มก่อน
เสียงมันจะมีคลิปที่เสียงหรือเปล่า <laughs> โอ้เติ้ลเริ่มก่อน
Draw สับก่อน เมื่อกี้เห็นการ์ด
<laughs> อ้าว
จากนั้นทิ้งการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ ride ไปช่องกลาง เมื่อการ์ดนี้ ลงช่องกลาง
เรามาเป็นแพ็คคู่เลย
ค้นหาดาบ หรือ จากกองคุณไม่เกินหนึ่งใบ แสดง ใบนั้นมือ soul การ์ดหนึ่ง <coughs> soul การ์ดหนึ่งแล้วก็ค้นหาการ์ด อาวุธจาก deck
เชื่อใจทิกสตาร์ damage 5,000ทิกสตาร์ ทั้งหนักหน่วงและเปี่ยมไปด้วยพลังหรือก็คือ ไม่มีใครหยุดยั้งได้ มังกรบอลเหล็กเอ็นครีเวอร์
เบียว
<laughs>
ขึ้นมือ
เพื่อเป็นการตอบรับคำอธิษฐานอันกึกก้อง
จากนั้นจบ turn
ผู้ตันจึงอับ โอเรโนเทิร์นไง ดรอ ไปเลยทิกสตาร์แล้วก็ไรโตเริ่มที่หลังตัวหนึ่งปึ๊บ แล้วก็ มาเลยทิกสตาร์ โจมตี 8,000 damage
ไม่ป้องกัน
เดี๋ยวไล่ได้เช็คปือ no trigger
damage check
turn end แล้ว
draw ทิ้งแล้วก็ ride ช่องกลาง ความสามารถเมื่อ unit นี้ ได้รับ เลือกอาวุธจาก drop zone หนึ่งใบ ไม่มี <laughs> ไม่มี แล้วก็ลงตัวนี้ แล้วก็ใช้ความสามารถเมื่อลงมาทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ จากนั้น จั่วการ์ดหนึ่ง <coughs> โอเค แล้วก็ boost โจมตี Vanguard
ไม่ป้องกัน
Ride check heal trigger
ฮิวได้ แล้ว damage check คือ มิโกะแห่งเพลิง ไปแล้ว
จบ turn ครับ
Stand and draw งั้นไปเลยไปนี่ ป้าบแล้วก็ ride ไม่ถูก ตัวนี้ ride ก็หาทิกสตาร์จาก deck ขึ้นมือ แล้วเป็นโอกาสที่ดีเผื่อได้ มีโอเวอร์ใต้กองให้สับ ขึ้นมือ แล้วขอทำการ Overdress ยับ Overdress เอาละเต้นตี Vanguard damage 10,000
ไม่ป้องกัน
ride check ไม่มี trigger
Damage check heal trigger
damage ทำกัน heal ได้ เฮ้ย จัว จัวอย่างนี้ก็ตีปัดหมื่นถ้าเป็นการ overdress ตี20,000ดำ
ไม่ป้องกัน damage check critical trigger ผลตกที่ vanguard
จบเธอแล้ว
draw จากนั้น ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วก็ ride ช่องกลาง <coughs> จากนั้นลง monster ตัวนี้ แล้วก็ counter blast หนึ่ง ใช้ความสามารถนำการ์ดที่เป็นอาวุธขึ้นมือ
เฮ้ย
<coughs> จากนั้นสวมใส่ดาบ <laughs> จั่วแบบขี้โม
โจคิโมไม่ชอบ
heal trigger 2ใบรวด
เป็นไปได้อย่างไร
แล้วก็ critical trigger 1ใบ
เอาไปเลย
ถ้าเกิดได้ตอนโจมตีจะดีมาก
เอาไปเลยหนึ่งก้น
ขอน้ำด้วยครับพี่ เสียงแบบเคนยะ
เรา นานี่
ไอ้ยิงถ้าพี่แบงค์มานี่กินหมูครับแคมปิ้งกันอยู่นะสุดยอด
สบายปาร์ตี้ปาร์ตี้มัน
ไม่ต้องไปเที่ยวไหนเลยพี่มาเที่ยวบ้านพี่นะโคตรแบบโคตรนี้เลย
ปาร์ตี้แบบมันนอน นอนตรงนู้นใครจะเล่นน้ำก็เล่นใครทำอะไรทำตรงนู้น
เอาจริงพี่มาเที่ยวบ้านพี่มึง <laughs> มาปลดปล่อย
จุดตรงนู้นคือแบบ รวมศูนย์รวมทุกอย่าง
โดดน้ำได้
อยากเล่นน้ำก็เล่น แต่ปลาดูทำหรือเปล่าได้เรื่อง
<laughs> ปลาตัวใหญ่มาก
ระวัง
<coughs> แล้วก็สวมใส่โล่ จากนั้น call monster ตัวนี้ลง
โทย
จากนั้นโจมตี ตัวนี้ กันไหมพี่
ไปกันตายซะเอื้อ
จากนั้น vanguard โจมตี
No guard
23,000
ไม่ป้องกัน
Ride check second check
Damage check draw trigger จัวหนึ่งชึบ 20,000นะ
ไม่ตีแล้วกัน จบ turn ครับ
แต่เวลาแล้ว Stand and draw
PG น่าจะมีสักใบแหละ
เฮ้ย อะไรก็เป็นไปได้ จะ Trick Star เต็มมือเลยจะเวลหน้าไปมาแล้ว เอาอย่างนั้น Trick Star ไป เมื่อถูกไตรเอาเวน่าจากได้ขึ้นมือ เวน่า ปับปับปับ แล้ว skill order ทำงาน blast หนึ่ง เอา Trick Star ขึ้นมือ
จากดอก
ใช่ ไปเลย มังกรเพลิงศักดิ์สิทธิ์ Trick Star Trick Star ไปทำการ Overdress โจมตี vanguard
ไม่ป้องกัน
เดี๋ยว ride check คือ critical trigger
แย่ละ
บวกให้ตรงนี้แล้วก็ บวกให้ตรงนี้10,000 second check front trigger บวกเท่าได้มือ มาแล้วจั่วขี้โม
ดังนั้นผมก็ damage check
เฮ้ย front
10,000ทุกตัว
ไปเลยปัดหมื่นทุกตัว
อ่ะใส่แค่นี้ หมื่นทุกตัว แล้วก็ damage check
ใส่ไปเลยหมื่น หมื่น skill ทำงาน blast หนึ่ง เพิ่มพลังอีก10,000ให้กับตัวที่เป็น Overdress บวกอีก10,000อีก10,000โจมตี vanguard damage 30,000
ไม่ป้องกัน ride check
โอ้1 2 3 4 damage 40,000ตี vanguard
PG
ปิ้งเลยเงี้ยจบเธอแล้ว
Draw
เอาไงทำยังไงโต
จากนั้น Persona ride
เอ้ย
ลงช่องกลาง
ปัดหมื่น
จากนั้น
ปัดหมื่นจะแล้ว
หมื่นทุกตัว
ปัดหมื่น เลขหมื่นนี่แย่งไว้ดีกว่ามันใช้บ่อยมาก
แล้วก็เมื่อ vanguard โจมตีเพิ่มอีก11,000
นานี้
โจมตี เฮ้ย ไม่ แล้วก็ soul charge สองใบไอ้ soul guard สองใบ soul สองเพิ่มอีกหนึ่งคิ
retire เด็กการ์ดอู้
จากนั้น โจมตี
สองที่เลย
ใช่
damage เท่าไหร่วะเนี่ย
41,000
ไม่ป้องกัน
สองคิ
มาเลย
ride check second check
โอ้มาคู่เลย damage check เวลไปแล้ว เช็คโอ้
จากนั้น ทิ้งการ์ดหนึ่งใบความสามารถ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นจั่วหนึ่ง
เฮ้ย
<laughs> จากนั้นโจมตี
ทำอะไรกัน
vanguard 20,000
20,000กันปิง
โจมตี23,000
กันปิง
แล้วก็ counter charge สองหนึ่งคิ
โอ้ย ได้เวลาแล้ว
จบ turn หัก
โอเรโน turn ไปเลยโอเดสทั้งหลายโดโดโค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 ไปแล้วพี่ทุ่มหมดหน้าตักเธอนี่แหละเมื่อเวลาโจมตีก็เพิ่มอีก2,000เป็น33เอ้ย2 2 3 23,000 damage
อันนี้ยืน
ยืน13,000ถ้าเขาจะบ้านหนึ่งก็23,000ก็ตีเข้าดิโอเคโจมตี vanguard
ไม่ป้องกัน
เดอไล่ได้เช็คมือ draw trigger เพิ่มหนึ่งมือแล้วก็ draw การ์ดหนึ่งใบให้ตายเถอะพระเจ้า
Ride check แพ้ ride อีกเช็คหนึ่งอ้าว
เอ้า
heal trigger แพ้อยู่ดี
เฮ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่มีใบป้องกันเหรอ
ไม่มี BG ไม่ขึ้นมือเลย
โอเดสพลังมันโคตรเวอร์เลยยกไป40,000คุสนาไไป50,000
โคตรเวอร์เลยพระเอก
ยูยุจังกับการ์ดเพอร์โซนาไรเออไม่ใช่โอเวอร์ได